ทั้งคู่นี้ก็ได้มีความรักกัน เราก็เห็นถึงความที่เจริญเติบโตของ ความรักของทั้งสองคนนี้นะครับ เราก็จะเป็นกำลังใจให้ผู้สมรสนะครับลูกทั้งสอง
Give me love,
ช่วงแรก ๆ ที่เราคบกันโบ๊ทชอบพูดว่าแบบ
oh, 'cause I want you.
เขาไม่ไม่มั่นใจเรื่องเรื่องเรื่องชีวิตของเขาว่าเขาแบบ
No one else makes me feel this way.
เราเอาคลาสเขาหรือ เปล่าหรืออะไรอย่างนี้เขา เขาชอบพูดกับเราว่า
Don't know what you
เออขอโทษนะเลยไม่ได้มีแบบรถหรูๆให้นั่งให้ขับอะไรอย่างเงี้ย
Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need.
ก็คือพูด ตลอด
And I'll be alright.
บอกรักทุกวัน ก็จะบอกว่า you are the best thing that ever happened to me.
Right here, I swear that I'll stay here with you. Hold
And you'll be the best thing that will ever happen to me. I always love you.
I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love.
เธอเป็นรถเข็นช้อปปิ้งของฉัน รถเข็นช้อปปิ้งอ่ะคือเวลาเราไปช้อปปิ้งใช่ไหมเราจะหยิบแต่สิ่งที่เราชอบอ่ะใส่ไปในรถ เข็น
Tell me what, what you wanna do.
เหมือนกันเวลา เวลาที่ เราจัดงานนี้เราก็พยายามหยิบทุกอย่างที่เราชอบอ่ะใส่เข้ามาในรถเข็นนี้เหมือนกัน
I'll do anything.
ทั้งงานนี้องค์ประกอบ
As long as I can be here with you,
การตกแต่ง และแขกทุกคนคือคือของที่เราชอบเราอยากจะให้มาอยู่ในรถเข็นของเรา
everything's alright. I'll be right here.
I swear that I'll stay here with you.
ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ
Closer, I wanna stay here with you. All that we have is each other now.
เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าเรารักทุกคน เราดีใจที่ทุกคนอยู่วันนี้
Be who you are.
อยู่ด้วยกันตลอดการเดินทางที่ผ่านมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now.
แนะนำตัวหน่อยจ้าลูกชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อลีนาค่ะ
อวยพรให้กับเจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าวหน่อย พี่ใหญ่กับพี่โบ๊ท
ขอให้มีความสุขอยู่ไปนานๆ
อยู่ไปนานๆครับเรามีความสุข
รู้สึกพี่ใหญ่เป็นคนที่น่ารักกับทุกคนมากๆนะครับ ดีใจที่พี่ใหญ่ได้เจอกับความรักที่น่ารักแบบนี้ แล้วก็ทุกคนที่มาให้ความรักกับพี่ใหญ่วันนี้นะครับ
Should I go without saying goodbye? All I know is I need to be
แล้วก็ดีใจมากที่สุดที่ซีนที่น่ารักที่สุดในเรื่อง Cherry Magic ครับคือซีนแต่งงานตอนจบใช่ไหมครับ ได้เกิดขึ้นกับพี่ใหญ่วันนี้ครับ ดีใจมากๆครับ
มาถึงงานก็คือสวยงามมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเราก็อยู่ในชีวิตกันมายาวๆนะคะ เราจะอยู่กันไปแบบนี้ไม่ว่าจะผมขาวผมงอกอ้วนกว่านี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณใหญ่ที่พาโบ๊ทเข้ามาเป็นน้องที่น่ารักของพี่อีกคนนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบเออดีใจจังเลยที่ใหญ่กับโบ๊ทได้อยู่ด้วยกัน มันเหมือนกับเขาจับมือกันแล้วก็สร้างไว้ดีๆ สร้างสิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ในชีวิตพี่ด้วย แล้วก็ความลับของพี่อย่าบอกใครนะคะ
I'm searching, yeah. Searching. Ooh, I will for my home. I'll find my way. Searching for my home.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you, Cooper, for teaching me uh, the only three words I know in Thai, and shockingly, none of them are naughty. Indeed, we are here today after many years of friendship and lots of chaos to celebrate the love of Cooper and Yai. And Yai, after meeting you these last couple of days, I can already tell you're a great match for Cooper and that you two will be very happy for years to come.
But I'm gonna dive, dive into you.
Congratulations.
And maybe I'll drown, but what can I do? And it will be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you.
คือจริงๆอ่ะตอนแรกคิดอยู่ว่าแบบแต่เราควรจะพูดอะไรดีใช่ป่ะแต่จังหวะเมื่อกี้ที่แบบพี่ใหญ่เดินเข้ามาแล้วแบบหน้ายิ้มแบบมีความสุขมากอ่ะเดินเข้ามาแล้วแบบยิ้มแบบมีความสุขอ่ะจะมีความร้องไห้แล้ว
เดี๋ยวมันจะร้องกว่าเดิม
แต่ว่าฉัน พี่ใหญ่เวลาเวลาเราเจอเรื่องยากๆอะค่ะพี่ใหญ่จะบอกเสมอว่ายากแต่ว่าทำได้เธอผ่านเรื่องยากๆมาเยอะมากแล้ววันนี้เธอมีความสุขมากอะ ยินดีด้วยนะคะ
Dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it will be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you.
เราจะบอกว่าใหญ่โชคดีและโบ๊ทจะโชคดีที่อยู่ด้วยกัน เพราะว่าโบ๊ทเป็นคนที่มี positive vibe ก็คือถ้าเกิดอยู่กับโบ๊ทจะรู้สึกว่าโบ๊ทเอ็กแบบให้ positive vibe กับทุกคน แล้วก็โบ๊ทเป็นคนที่แบบมีความ active listening อวยพรไปแบบประมาณล้านรอบแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ Congratulazione
But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it will be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you. Dive into you.